นี่ครับคนหนึ่ง
ใครวิ่งหนี
วิ่งหนีเดี๋ยวพวกนี้สองคนรู้อยู่มันถือกระเป๋า
อันนี้อยู่ที่ไหน
มาด้วยกันมาอยู่ด้วยกัน3 คน 4 คนครับ
โอ้
เล่นเสีย
ยาละลายน้ำเหรอ
เอาไอ้มานี่สองคนเข้ามานี่มานี่เข้ามานี่ ไอ้มันหนึ่งสะพายกระเป๋าวิ่ง
คนนึงสะพายกระเป๋าวิ่ง
ครับนี่แหละไอ้พวกนี้มันรู้สองคน
ใครสะพายกระเป๋าวิ่ง
เอาบอกนายดิมา
ใครสะพายกระเป๋าวิ่ง
คนที่วิ่งเอามานั่งนี่มานั่งนี่นั่งนี่
ใครสะพายกระเป๋าวิ่ง เดี๋ยวลองค้นดูดิมีเอานั่งลงลองนั่งลง
รถเป็นพวกกำลังฟังจะสูงครับ
ไปนั่งลง ลองค้น
ลงเสื้อเหลืองมานั่ง
เอ้ยค้นตัวยัง
ยังพวกนี้
เลยครับ เฮ้ยค้นตัวนะ
ถึง
เส้นนี้มีแค่สวิตช์รถครับ
ไหนถอดเสื้อออกมา ยืน เอาลงตัวลงเฮ้ยช่วยพี่เขาลงสิ ยืนทำไม
ลูกค้าโอนมาก็โอนใช้คนเก่า
ใช้คนเก่า ว่าคนเก่าก็ทวงเงินเรามาอย่างนี้ใช่ไหมที่เขาสั่งสินค้าเราไม่ได้เขาก็ทวงเงินเรามา ไงเนี่ยพอเขาโอน เข้าแอปเป๋าตังเราก็จะทำไง ไปซื้อสินค้าหรือว่า เอาไปทำอย่างอื่น
หนูเคยโดนโกงแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมคะ มันผ่านบัญชีหนูแล้วหนูต้องเป็นคนรับผิดชอบ คนที่โอนเข้าบัญชีเพราะว่าหนูไม่ได้เป็นคนสต็อกเอง
อืมครับ
แล้วก็ไปเอาของคนใหม่มาคืนคนเก่า หมุนเวียนอยู่เรื่อย
อืมครับ แล้วเวลาเขาโอนเงินมาเขาโอนเงินให้เรายังไงครับ
ๆก็โอนผ่านเป๋าตังค่ะ
ตรงนี้ที่เราทำเรารับสารภาพไหมครับ รับสารภาพใช่ไหมครับ
ในเบื้องต้นเรา ก็จะมีทางผู้เสียหายเข้ามาก็จะแจ้งข้อหาในการฉ้อโกง ฉ้อโกง ฉ้อโกงในการ จำหน่ายสินค้านะ
ทั่วประเทศนะครับมีการแจ้งมาว่าที่อำเภอกันทรลักษ์นะครับ ทุเรียนกำลังออก นะครับก็มีการใช้ชื่อน้องนะครับในการเปิดบัญชีแล้วก็ติดต่อซื้อขาย นะครับแล้วก็ไม่มีการส่งมอบทุเรียนให้ แต่จากการสอบถามข้อมูลของน้องนะครับ ก็ได้รับทราบนะครับว่าน้องเคยดำเนินการเรื่องทุเรียนเมื่อปีที่แล้วนะครับแต่ว่าปัจจุบันก็ยังไม่มีการ ซื้อขายทุเรียนกันทางออนไลน์แต่หลักฐานที่ทาง พื้นที่ต่างๆส่งมาที่อำเภอนะครับเรารับทราบ นะครับก็เลยได้นำเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับทราบเบื้องต้นแล้วก็ได้ส่งข้อมูลให้กับทางท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกันทรลักษ์ ได้ตรวจสอบเนื่องจากหลักฐานที่ปรากฏเนี่ยเขาแจ้งมาว่า ผู้ที่มีการโพสต์นะครับเกี่ยวกับเรื่องทุเรียนเนี่ยอาศัยอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์